ฮะ
สแกนจ่ายได้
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 <laughs> สแกนจ่ายได้พ่อโอนให้เหรอ ให้พ่อโอนให้เหรอ ไม่ถูกเหรอไปไหนอะ
ฮะ
คิดถึงพ่อปะ คิดถึงแค่ไหนอะ คิดถึงไหนลูกนะ ไอ้ตัวเสียบ นี่ จะไปไหน
ไปเชียงใหม่
ไปเชียงใหม่ ไปกับใครอะ
ไปกับแม่ยายปานาเต้พี่สายพี่เป้แล้วก็น้อง
โอ้ โอ้ แล้วก็น้อง
ค่ะ
ไปกี่คน
ขอบคุณ
หกคน ไหนบอกว่าจะไปเที่ยวกับพ่อ เดี๋ยวเรามาส่งยายปาเนาะ เดี๋ยวหนูไปเที่ยวกับพ่อ โอเคปะ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวพ่อซื้อตั๋ว ให้เอาปะ ไม่เหรอ <laughs> พ่อตามไปเอาปะ เอาพ่อตามไปเชียงใหม่เอาปะ ไปเที่ยวไหนเต้ จุดมุ่งหมาย
ห้วยกุบกับ
ฮะ
ห้วยกุบกับ
ห้วยกุบกับไปที่เดียว แม่กำปอง โอ้มัน มีเวลาเหรอ หมู่บ้านแม่กำปอง เช่ารถขับเอง หรือว่า ขับเอง พี่สายกับพี่ปูเป้ถ่ายรูปกับยักษ์นะลูก ฮะ พี่สายกับพี่ปูเป้ถ่ายรูปกับยักษ์แล้วนะ โอนไปไหนนะคะคุณนาย
แต่ไม่คือเรา
ใส่บัญชีน้องไหนบัญชีน้องอยู่ไหนอะ อะไรเนี่ยพ่อไม่ได้ไปด้วยหรอพ่อบินไปด้วยเดี๋ยวพ่อไปบินใน ที่ดอนเมือง ตามไปนะ แม่กำปองฮะ <laughs> คิดถึงพ่อปะเนี่ย
พ่อไม่สงสารน้องเหรอน้องมีตังค์ติดตัวแค่5
มันไง
บาท
มีตังค์ติดตัวแค่5 บาท ว้ายมีตังค์ติดตัว5 บาท ไหนดูดิ ดูตังค์พ่อดิมีตังค์เท่าไหร่ดูในกระเป๋าดิ ดูในกระเป๋าดิตังค์พ่อมีเท่าไหร่
5 บาท
โอ้น่าสงสารนะเด็กน้อยมีตังค์5 บาท เนี่ยพ่อมีตังค์อยู่แค่นี้ เดี๋ยว พ่อจะกลับยังไงเอากระเป๋าตังค์พ่อไป <laughs> ดู ฮะพี่ด้วยเหรอพี่ไม่ได้บินด้วย จ้ะ โอ้ เอาตังค์ไปหมดแล้วใช่ไหมลูก จ้ะ โอเค เกลี้ยงกระเป๋าเลยลูก เอาอันนี้ไปด้วยปะเอาสะสมสแตมป์ไปด้วย คิดถึงพ่อไหมเนี่ย ไปเที่ยวมันจะไปคิดถึงพ่อไหมมันเอาเป่าพ่อจะคิดถึงมันแน่นอน มันเอาตังค์พ่อไปหมดกระเป๋าเลย นะ บ๊ายบาย <laughs>